ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Naruto Ultimate Ninja Storm สี่ ในเนื้อเรื่องของ Gaara Story ก็วันนี้เรามาเริ่มเล่นของฝั่งชิกัม เอ้ยทุยไม่ใช่ชิกามารุ การะกัน เออ ปะ แต่จะขอเล่าก่อนว่าฝั่งการะกับชิกามารุมันอยู่ในนิยายนะ
無限に広がる砂の海。
ทะเลแห่งทรายที่แผ่ขยายออกไป
砂上に漂う塵の中、
ท่ามกลางเศษธุลีที่ล่องลอยอยู่เหนือพื้นทราย
忍びが一人
นินจาผู้หนึ่งกำลังจ้องมองไปยังอนาคต
先を見つめる。曇りなき瞳に
แววตาไร้ซึ่งความ
大いなる理想を抱いて。
ขุ่นมัว อบกอดอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่เอาไว้ บทสายสัมพันธ์แห่งท้องทะเลทรายยุคสมัยใหม่ ความ เอ้ย ก้าวข้า ก้าวข้ามความเกลียดชัง ก้าวข้ามการต่อสู้ไปยังยุคสมัยใหม่
よ。
อยู่นี่เอง
なあ、おい。
การประชุมกับเหล่าไดเมียวเป็นไงบ้าง ไม่มีปัญหาหรอก พวกเขาอะยอมฟังความคิดเห็นของฉัน แล้วพวกเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนความคิดด้วยตัวด้วยเหมือนกันอะ งั้นเหรอ สิ่งที่จำเป็นสำหรับยุคสมัยใหม่ ไม่ใช่แค่พลังเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีสายสัมพันธ์ด้วยเนื้อเรื่องมันไปเชื่อมกับฝั่ง Naruto เห็นปะ ก็เลยมีหนังสือสัญญาพันธมิตรจากโคคาเงะงั้นเหรอ
ああ。
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็เคยบอกไปแล้ว ว่าจะขอเข้าพบ แต่เพิ่งจะได้รับการยินยอม อย่างเป็นทางการก็คราวนี้แหละ ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องก่อน ที่จะไปเจอคาคาชิตอนส่วนเนื้อเรื่องของชิกามารุแน่เลย
お。
ถ้างั้นหลังจากนี้ก็จะไปโคโนฮะสินะ นี่ไง น่าจะเป็นชิกามารุน่าจะเป็นเนื้อเรื่องส่วนหลังสุดอะ แล้วกาละน่าจะเป็นส่วนอยู่ตรงกลาง Naruto ก็เป็นจะเป็นส่วนก่อน แต่ดันเอามากาละไว้ท้ายนี่ก็งงๆเหมือนกันนะ ยังล็อก เราจะไปที่เกาะเต่าในคุโมะงาคุเระก่อน เพื่อไปพบกับเหล่าคาเงะคนอื่นๆที่นั่น เกาะเต่าก็คือเกาะที่ Naruto ถูกขังเอาไว้ในช่วงเวลามหาสงครามเสียนะ
ああ。
ใช่ ถึงโฮคาเงะจะไม่ได้มาเข้าร่วม แต่คาเงะคนอื่นๆก็จะมาร่วมมารวมตัวกัน แต่เราตกลงว่าจะไปหารือเรื่องอนาคตต่อจากนี้ Naruto อุตส่าห์เปิดเส้นทางมาให้ขนาดนี้แล้ว จากนี้ไปคืองานของพวกเรา
おう。
รับทราบ
よし。
ไปกันเถอะคาคุโร่ เราจะต้องพยายามสร้างเส้นทางต่อไป จนกว่าหมอนั่นจะแข็งขึ้นเป็นโฮคาเงะ เมื่อกี้แข่งกันเลยทีเดียว โอ้โห
ほう、
ก็ต้องไปเกาะเต่าเนาะ
そうだな。
ไป เกาะเต่า เกาะเต่า โอ้โห มีให้เก็บแล้วก็เก็บดิ อะไรอะ คาเซคางิการะ ก็นี่ไง ว่าแล้วสู้กับเดอิดาระ อัดมันเข้าไป โอ้ย โอ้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 เกลียดเดอิดาระในการ ไอ้พวกที่ใช้แบบว่า ถ้าเป็นตัวปกติมันจะเป็นการปาดาวกระจายใช่ไหม แต่ไอ้พวกตัวพวกเนี้ย แม่ง ไอ้ดาวกระจายของพวกแม่งอะโคตรขี้โกงเลย แม่งแรงกว่าท่าโจมตีหลักของแม่งอีกอะ ก็เลยเกลียดตัวละครพวกนี้ ที่แม่งแบบแลดูขี้โกงขี้โกง โอ้โห โดนจังๆเลยว่ะ โอ้ย หยุดเถอะ
遅い。行くぞ。
เอาไป โดนดิวะ
当たらん。行くぞ。
เออ
世を乱す暁。
แสงอุตสาหที่ทำให้โลกนี้ปั่นป่วนในสนาม
風影の名において殲滅する。
ในนามของคาเซกะเงะ ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่ เลนพัน ไอ้เหี้ย
暁がいかに強い相手だろうが、
ถึงแสงอุตสาหจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งแค่ไหน
砂隠れは守りきってみせる。
ฉันก็ปกป้องสือนางคุเระไว้ให้ดู เมื่อกี้ลิ้นพัน แม่ม ไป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 ตรงนี้ไม่มีละ จริงมันวาร์ปได้เลยก็เอาง่ายๆเลยแล้วกัน เอ้า ไม่ได้วะ มีทางเดียวคือต้องวิ่งอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย อ้าว แล้วมันจะเก็บไอ้นั่นยังไงวะ อ๋อ นี่ไง จะขึ้นไปเก็บ อะไรอ่ะ การห้ามหันของผู้ใช้ศิลปะ โอ้ รอบนี้เล่นซาอิจะง่ายกว่านะ คิดว่า เนี่ยโคตรเกลียดเลย เอาไปก่อนหนึ่งชุดอะ
見えてます。
เรียบร้อย
に、超重
เอ้ย
遅いな。
เกือบแล้ว เอ้ย อยู่นิ่งๆดิวะ ไป โห ศิลปะตัวจริงต้องอย่างนี้เว้ย โอ้ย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 
なんとか援護してください。
ไปเลย เอ้ย โดนก็ไปดิ
僕にも
ผมเองก็มีหัวใจ
心はある。もう怒りを抑えはしない。
จะไม่ทนข่มความโกรธของต่อไปอีกแล้ว ตายอีกก็มีหัวใจนะจ๊ะ
上出来です。癖や特徴をつかめば
ถ้าเข้าใจนิสัยและลักษณะเฉพาะตัวก็เอาชนะได้นะ
倒すことは難しくない。
เกือบอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้ เอออะ โอ้ท่านคาเซคาเงะ ท่านคาเซคาเงะ เออเออกูรู้ละ
えっと。
จะไปไหนแล้วครับ ไปแคว้นนามิโนะคุนิน่ะ ในช่วงเวลาที่ฉันไม่อยู่ก็ฝากด้วยล่ะ ครับ พวกเราจะปกป้องหมู่บ้านอย่างดีเลย ในช่วงเวลาที่ท่านไม่อยู่ สบายใจได้เลยครับ
よし。
ครับ ผมก็ด้วย
ああ。
ฝากด้วยนะ น่าจะได้รูปทำปกแล้วล่ะ เฮ้อ ไปก่อนนะ ไปดีมาดีนะครับ ระหว่างทางก็เดินก็ระวังด้วยนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับท่านกาละ เออ ขอโทษที่ให้รอ ไม่มีปัญหา จะว่าไปพอเห็นที่คุยกันเมื่อกี้แล้วก็รู้สึกเลยว่าซึนะงาคุเระเองก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ ยังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงน่ะ จากนี้ไปก็ยิ่งจะเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น
おう。
นั่นสินะ เออ อ๋อหน้าหมู่บ้านเลย Naruto คำราม เออ เอ้ย เอ้ย ดาหน้า เอาไป
俺が壁になる。あとは俺が壁になる。あとは頼んだぞ。
โอ้
準備 オーケー だ。俺が壁になる。あとは頼んだぞ。
คนดื้อๆอย่างนี้แหละ แม่ง
どんな困難があっても
ไม่ว่าจะยากลำบากเท่าไหร่ ฉันก็จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
俺は諦めねえ。よし、
เยี่ยมเท่านี้ก็สามารถช่วยการาได้แล้ว
これでガーラを助けることができるってばよ。
ไปไปไป ไปเกาะเตา นี่คือเกาะเต่าสินะ ทุกคนน่าจะมาอยู่ที่พักด้านหน้านี่แหละ ไปกันเถอะ เซฟก่อนได้ปะ เออ โอ้ไกลเหมือนกันนะ ตอนภาคสามอ่ะ ในแบบเนี้ย หลงจัดเลย แต่พอได้กลับมาตรงนี้อีกก็รู้สึกคิดถึงนะ เอ้ย มี
ごきげんよう。
ไม่ได้เจอ ไม่ได้พบกันนานเลยนะ ทางกาเซอย่างนี้ ฉันมาสายหรือเปล่า ไม่ค่ะ ยังมีเวลาก่อนที่จะมาถึงเวลานัดรวมตัวกันค่ะ ทางกาเซคังเงะมาเร็วแล้วนะคะเนี่ย งั้นเหรอ คนอื่นล่ะ คนที่มาถึงแล้วก็มีแค่พวกดิฉันกับท่านมิฟูเนะผู้ดำเนินการประชุมอะค่ะ
ほう。
ท่านมิฟูเนะอยู่ที่ไหนเหรอ ท่านบอกว่าจะพาผู้ใต้บังคับบัญชาการไปฝึกวิชาด้านหน้าเนี่ยค่ะ ฝึกวิชาเหรอ สมกับเป็นซามูไรผู้จริงจังสุดขั้ว
わかった。
เข้าใจแล้ว
なあおい。
จะไปหาเขาเหรอ
ああ。
ใช่ มีเรื่องจะคุยกับเขาอ่ะ ไปไปไป อ๋อใกล้ถึงแล้วนี่เอ้ยวาร์ปได้เลยก็วาร์ปดิ นี่ไง แพ้แล้วขอรับ นานๆทีเปลี่ยนที่ฝึกก็ดีเหมือนกันนะ คิดเหมือนกันไหมท่านคาเซคาเงะ สายตาแบบนี้ ท่านก็คงคิดว่ามีคำถามจะมาถามข้า มองออกด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นมาสู้กันสักตั้งไหมครับ หมายความว่าไง ข้ากำลังฝึกวิชาอยู่ จึงอยากจะขอให้ตั้งคาเซคาเงะช่วยเท่านั้นเองหรอขอรับ ไม่ได้มีเจตนาเออช่วย ไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆทั้งสิ้น
わかった。
เข้าใจแล้ว
おい。
เฮ้ยครับการะ ไม่ต้องห่วงอ่ะยังพอเวลาอยู่ แถมช่วงเนี้ยฉันเองก็ขาดการฝึกฝนเหมือนกัน
やれやれ。
ให้ตายสิ ขอบคุณมากงั้นก็เริ่มเลยนะขอรับ เก็บ โอ้โห เกือบแล้ว อ้าวเฮ้ยโดนคู่เลยเนี่ย โอ้โห อี เอาท่าไปกิน บึ้ม โห เฮ้ยจะชนกันไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย อย่าอย่า โอ้ไม่ถึงว่ะ ลืมไปว่าเปลี่ยนท่าไม่ตายแล้ว โอ้โห โคตรแรง เอาไปดื้อๆโอ้ย ได้ อย่างนี้ก็ต้องอย่าง เอ้า
手を貸せ。
โดนดี
今の俺にははっきり見える。光の道がな。
อ่ะฮะ ไม่ทัน
終わったか。この力で
จะเปิดทางสู่อนาคตด้วยพลังนี้ให้ดู
未来を切り開いてみせる。ひとまずはここ
พอแค่นี้เถอะขอรับ ท่านคาเซคาเงะ ท่านเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับเนี่ย ยิ่งกว่าตอนประชุมห้าคาเงะเสียอีก ท่านมีสายตาที่ดีเกินวัย ซึ่งสามารถมองเห็นอนาคตมาตั้งแต่ตอนนั้น และตอนเนี้ยท่านก็มองไปยังอนาคตที่ไกลยิ่งนั้น ยิ่งกว่านั้นได้ ข้าสัมผัสได้ถึงหัวใจอันมุ่งมั่นของท่าน ผ่านดาบเล่มนี้นะขอรับ งั้นเหรอ เพื่อที่จะตรวจสอบความมุ่งมั่นนั้น ถึงได้ท้าสู้แบบนี้สินะ ก็ถูกครึ่งหนึ่งอะขอรับ อีกครึ่งก็คือข้าแค่อยากจะประลองฝีมือกับท่านดูสักครั้ง ให้ตายสิตาลุงนี่ แล้วคำถามที่จะถามข้าคืออะไรงั้นเหรอ ก็เรื่องที่ท่านพูดก่อนหน้านี้แหละ เรื่องอนาคตในภายภาคหน้า สงครามจบลงแล้ว ตอนนี้พวกเราก็กำลังก้าวเข้าสู่อนาคตอย่างแท้จริง แต่จะก้าวไปบนเส้นทางแห่งสันติภาพ เพียงอย่างเดียวก็คงไม่ได้ ต้องคำนึงถึงอนาคตของยุคสมัยต่อไปด้วย สายสัมพันธ์ใหม่ ความฝันใหม่ เส้นทางใหม่ และการนำทางของพวกเขา ผู้คนใหม่ๆสินะครับ ก็เข้าใจเรื่องการยึดมั่นในธรรมเนียมเก่าแก่ แต่การตัดสินใจเพื่อที่จะละทิ้งสิ่งเหล่านั้นก็เองก็สำคัญนะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าหมู่บ้านอื่นมีความคิดกันยังไงบ้าง เริ่มจากความคิดเห็นของท่านก่อน ในความเห็นของข้า ข้าว่าท่านไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องนั้นเลยขอรับ เหล่าคาเงะทุกคนต่างก็กำลังคิดเรื่องบุคลากรในอนาคต กันอย่างจริงจังมากกว่าที่ท่านคิดนะ อย่างโฮคาเงะในตอนนี้เองก็เปลี่ยนเป็นท่านคาคาชิแล้ว ถึงแม้ท่านซึนาเดะจะยังแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ดีก็ตาม ข้าพูดได้เพียงเท่านี้ ที่เหลือก็ต้องขอให้ท่านยืนยันด้วยตาของตัวเองอะ นั่นเหรอ
そうだな。
นั่นสินะ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็น กาละ นายนี่มองไปข้างหน้าจริงๆนะ ก้าวต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง กลับที่พักกันได้แล้วล่ะนะ โอเค ทำธุระสำคัญเสร็จแล้วเหรอคะ
ああ。
อืม แล้วไรคาเงะกับซูจิคาเงะล่ะ ยังไม่มาอีกเหรอ
すみません。
ว่าขอโทษครับที่มาสาย
あら？
อ้าว คุณคือ
うっす。
ดารุย ดารุยครับ เออ ขออภัยด้วยนะครับ คือท่านไลคาเงะมีธุระด่วน เออ คราวนี้ก็เลยส่งผมมาแทนนะครับ
なあ。
เออ คือต้องขอโทษจริงๆนะครับ มีคนที่ มีคนอย่างผมมาแทนอ่ะ เออ ไม่อยากทำเลยอ่ะ ทำไมต้องมาให้ผมทำอ่ะ มาโกหกอย่างเงี้ย จำไว้เลยนะ บอส อย่าเลิกลักสิ ดารุย ท่านไลคาเงะสั่งให้นายทำโดยเฉพาะเลยนะ
うーん。
ถึงจะเป็นการประชุมอย่างไม่เป็นทางการก็เถอะ แต่ส่งตัวแทนมาร่วมประชุมครั้งเนี้ยอย่างเงี้ย
まったく。
เจ้าเด็กบ้านั่นน่ะ ใช้อะไรคิดเนี่ย เออ จะอธิบายก่อน คนที่ไม่ได้ดู Boruto หรือ อ่า มูวี่ Boruto จะไม่รู้ว่า อ่า ตัวของไอ้ไลคาเงะคนต่อไปก็คือดารุยนะ ดารุยเขาได้เป็นไอ้ไลคาเงะคนต่อไปไม่ใช่บีนะ อันนี้บอกไว้ก่อน ที่เขาส่งมาก็เพื่อจะให้ดารุยฝึก มาคุยอะไรพวกนี้มั้งคิดว่านะ
ごきげんよう。
ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ ท่านโอโนกิ และท่านคือหลานสาวเหรอคะ
ふふん。
ใช่ อยากให้หลานมานั่งฟังการประชุมครั้งนี้น่ะ จะได้เรียนรู้อะไรต่างๆนานา ไม่ตายสิ ยกตำแหน่งซึจิคาเงะให้ฉันซะก็จบแล้ว เอาแต่ให้เรียนนู่นเรียนนี่น่ารำคาญน่ะ อย่างนี้นี่เอง
うん。
งั้นก็มาเริ่มกันเลยครับ อย่าบอก เดี๋ยวนะ ผู้ติดตาม มาอยู่ข้างหน้าข้างหน้ากันแค่สามคนเหรอ กาละ นายกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงนะ น้องชายคนที่เคยสร้างความหวาดกลัวให้กับหมู่บ้าน ไม่สิ ไม่ใช่แค่หมู่บ้าน เราเองก็กลัวทั้งทั้งที่เราเป็นพี่ชายของกาละแท้ๆ เพราะฉะนั้น เราจึงอยากจะปกป้องกาละให้ได้ ไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาคือน้องชายหรือคาเซคังเงะ เราเองก็ควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆสินะ คังคุโร่ น่าจะเสร็จกันแล้วมั้ง
よ。
กาละ การประชุมจบแล้วอ่ะ ขอบคุณที่ยืนเฝ้าให้นะ เป็นการประชุมที่สนุกดีทีเดียวเลย
うん。
แม้ว่าพวกเราจะเกษียณไปแล้ว แต่การประชุมในครั้งนี้ก็ คงช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านของพวกเรามั่นคงยิ่งขึ้นนะนะ
ふふん。
พอถึงตอนนั้น คงจะถูกเรียกว่าการประชุมของอดีตห้าคังเงะสินะ
うっす。
เอาเถอะ ยังไงผม ก็คงไม่ได้เข้าร่วมอยู่แล้ว แต่จะบอกบอสให้นะครับ งั้นก็ครั้งนี้ก็พอกันเท่านี้ก่อนละกันนะ
うん。
ขอให้พวกท่านทุกคนเดินทางกลับอย่างปลอดภัย จบสักที
よし。
ในที่สุดการพูดคุย แบบทางการก็จบสักทีไปเที่ยวกับ คุโมงาคุเระกันเถอะยาฮู
いい。
เอ้คุโร คุโรซึเออซึจิ
うん。
เป็นหลานสาวที่ร่าเริงดีนะคะ คุโมะ ก็มีปัญหาหลายอย่าง ทาง อิวะเองก็คงลำบากพอ
まったく。
เออ เหล่าคาเงะทุกคนต่างก็กำลังคิดเรื่องบุคลากรในอนาคตกันอย่างจริงจังมากกว่าท่านที่คิดนะ เป็นไปตามนั้นจริงด้วย ทุกคนกำลังมองไปข้างหน้า แล้วก้าวต่อไป เรียบร้อย quest แรก
この結果が先につながる。
โอเค ต่อไปจะเป็น quest รองเหรอ เอาล่ะ
なあおい。
ต่อไปไปโคโนฮะสินะ
ああ。
ใช่ ฉันสัญญากับโฮคาเงะว่าจะไปพบกับเขาอะ
おう。
รับทราบ ภารกิจต่อไปไปที่ โคโนฮะ
ほう。そうだな。
โอเค นี่ไง ก็ คลิปนี้ไว้ประมาณเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปลองเคลียร์ไอ้ quest รองสอง quest แล้วก็ไปหาคาคาชิกัน ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทำ part ต่อไป วันนี้ บ๊ายบาย